สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเปิดกลุ่มในส่วนของน้ำหอมหลุยนะคะ น้ำหอมหลุยในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเน้นในส่วนของกลิ่นที่ผู้ชายใช้ได้ รวมถึงกลิ่นของผู้ชายเฉพาะ แล้วก็กลิ่นที่แบบออกแนวทาง summer ทางหอม citrus สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดวนจะไล่จากกลิ่นที่ดวนมีกลิ่นแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เราจะมาไล่กันที่กลิ่นแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวคอลเลกชันตัว summer นะคะ จริงๆคอลเลกชันตัวนี้เขาจะออกมาพร้อมกันอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ก็คือจะมีตัว Afternoon Swim แล้วก็ Sun Song แล้วก็ Cactus นะคะ แต่ว่าดวนมีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Afternoon Swim นะคะ ตัวนี้เขาจะเปิดกลิ่นแบบกลิ่นส้มนะคะ ส้มสดจากชิลีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของเอ่อมะกรูด คือกลิ่นตัวนี้จะเน้นความสดชื่นเหมือนเวลาเราไปเดินพวกตามทะเลทรายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นแบบของส้มแมนดาริน แต่ว่าตัวนี้ดวนจะดวนจะรู้สึกว่ามันจะกลิ่นแบบแหลมๆนิดนึงเนาะ กลิ่นจะแบบ citrus แหลมๆ แต่ว่ามีความหวาน จะบอกว่าตัวเนี้ยตอนแรกอะดวนมีความเข้าใจว่าก่อนที่จะซื้อนะ ดวนมีความเข้าใจว่ากลิ่นมันน่าจะแนวแบบสดชื่นแบบผู้ชายแมนๆลุยๆ แต่พอเวลามาใช้งานจริงๆอะดวนรู้สึกว่ากลิ่นมันสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงที่แบบบางทีแบบเราเป็นผู้หญิงแต่เราอยากได้กลิ่นมีความหวานผลไม้ฉ่ำๆกลิ่นส้มฉ่ำๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ใช้ง่าย อีกกลิ่นหนึ่งที่ใช้ง่ายเลยแนะนำอ่ะตัวต่อมาอันนี้หลอกดาวมากๆหลุยหลอกดาวมากเป็นกลิ่นที่สองที่ดวนรู้สึกว่าคุณหลอกดาวนะคะ ตอนแรกเนี่ยจากสีเนาะต้องแบบมีความเข้าใจเลยว่าตัวเนี้ยจะต้องแบบเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนผู้หญิงใส่ชุดตีฟูนู่นนี่นั่นแต่ดันลืมไปว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกมาในส่วนของช่วงซัมเมอร์เนาะตัวนี้เขามีชื่อว่า California Dream นะคะ California Dream เนี่ยคือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเป็นแบบเหมือนประมาณว่าพระอาทิตย์ยามเย็นฉันกำลังเดินเฉิดฉายดูพระอาทิตย์ยามพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นเขาก็มีความแบบสดชื่นคือด้วยความด้วยความที่เป็นสีเนาะทุกคนดูเฉดสีเขาเฉดสีเขาเนี่ยเราต้องคิดว่าเขาน่าจะต้องแบบเป็นดอกพีโอนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวดอกไม้ไม่ใช่เลยค่ะตัวนี้จะแบบกลิ่นสดชื่นกลิ่นหอมหวานมีแบบในโน้ตเขาบอกว่ามันจะมีคาราเมลเนาะแต่ว่าดวนกลับรู้สึกว่าดวนไม่ได้กลิ่นคาราเมลเลยไม่ได้รู้สึกถึงความหวานอะไรเลยแต่ดวนได้กลิ่นของแบบกลิ่นออกแป้งๆที่เวลาฉีดแล้วรู้สึกว่าติดผิวแล้วก็มีความ fruity ที่เป็นกลิ่นของลูกแพรฉ่ำๆนิดหน่อยนะคะความความหวานเนี่ยไม่มีเลยสำหรับดวนนะคะถ้าผู้ชายคนไหนชอบกลิ่นผลไม้นะคะชอบความสดชื่นแต่มีความผลไม้นะคะก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะนี่ recommend นะคะ อ่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า เอ่อ MÉTÉORE นะคะ อ่าน อ่านผิดหรือเปล่า โดยไม่แน่ใจ คือ คือไปฟัง ภาษาฝรั่งเศส คนที่เขาอ่านก็ออกเสียงไม่เหมือนกับที่แบบใน เอ่อ อะไรนะ ฉลากไทยอะค่ะ กลิ่นจะ เอ่อ ชื่อมันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้เนาะ คือจากโน้ตแล้วก็ได้ลองสัมผัสเนี่ย มันจะมีความแบบเป็นเบสกลางระหว่างตัว Dior Sauvage กับตัว Bleu นะคะ Chanel Bleu นะคะ ตัวนี้ เป็นกลึ่งเหมือนเป็นลูกครึ่ง แต่ว่าคือเขาจะมีความ เขาเรียกอะไรอะ มีความหรูกว่าเนาะ ตัวนี้กลิ่นจะแบบ แนวกลิ่นแบบผลส้ม เขาบอกว่า เป็นการรวมกลิ่นของผลส้มสามตระกูลที่แบบเป็นกลิ่นดีอ่ะ เออ กลิ่นที่แบบเขาเอามาทำ Essential Oil อะค่ะ ก็คือส่วนผสมของน้ำหอม เขาบอกว่ามาจากส้ม เอ่อ แมนดารินจากอิตาลี เนโรลีจากตูนิ ตูนิเซีย แล้วก็เบอร์กามอสจากอิตาลีนะคะ ทั้งหมดสามตัวเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นแบบ ที่อยู่ในส่วนผสมของน้ำหอมของผู้ชายซะ ผู้ชายก็จะมีพวก ยางไม้ กลิ่นแมกไม้อะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ คือถ้า ถ้าเราใช้พวก Dior หรือว่า Chanel อยู่นะคะ แต่เรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความหรูหรามากมายขนาดไหน โดยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเนาะ ตัวนี้เขาจะแบบกลิ่นมีความหรูหราเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ใช้งานง่ายเหมือนผู้ชายผูกไทเออ อะไรแนวแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดวนขอ มาที่ตัวนี้แทนละกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดที่ดวนได้มา จริงๆเขาออกมานานแล้วนะ แต่ว่าไม่เคยได้เข้ามาในร้านสักทีจนกระทั่งแบบมีลูกค้าถามกันมาเยอะ ดวนก็เลยจะต้องเอาเข้ามานะ กลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นของขิงสด เปิดมาด้วยกลิ่นขิงสด <laughs> ตัวนี้นะคะ เมื่อวานเปิดแบ่งขายไป ตอนแรกกะจะมาเอาแกะ review เนาะ แต่คราวนี้ก็ต้องแบบ แกะ แกะฉีดให้ลูกค้าเมื่อวาน กลิ่นนี้เขาจะแบบเป็นแนวแบบผู้ชายโรแมนติกนิดนึงอะ ทุกคนกลิ่นขิงสด กลิ่น กลิ่นมะกรูด กลิ่นแบบเกรปฟรุตอะไรเงี้ยค่ะ กลิ่นพวกทางส้ม ส้มแดง อ่า ตัวนี้ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นพวกยางไม้อยู่หน่อยๆนะคะ ตัวนี้จะแบบเขาบอกว่านิยามของเขาเนี่ยเหมือนผู้ชายที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ คือถ้าสมมุติว่าใคร ใครที่ชอบใช้วันไหนอาจจะแบบต้องการลุยๆสายลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้ จะแตกต่างกับตัว MÉTÉORE นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบวันไหนแบบอยากสุขุมนุ่มลึกเซ็กซี่ก็มาที่ตัวนี้เลยเนาะ อ่ะ เราจะมาที่กลิ่นสุดท้าย กลิ่นสุดท้ายเนี่ยดวนอยากขอนำเสนอมากเลยนะคะ เขา อ่า เป็นกลิ่น ลาซาเบลโรส แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นกุหลาบจ๋า คำว่าโรสเนี่ยคือมันเป็นส่วนผสมของกุหลาบชั้นดีนะคะ กุหลาบชั้นดีที่เอามาผสมกับตัว เอ่อ อูฐนะคะ ทำให้เป็นการรวมกลิ่นของ ผู้ชายและผู้หญิงมารวมตัวกันนะคะ ก็จะได้กลิ่นนี้ เป็นกลิ่นกุหลาบผสมกับอูฐที่แบบ เป็นการรวมตัวกันได้กลิ่นที่ดีมากก็คือตัวนี้นะคะ ใครที่อยากผู้ชายคนไหนที่อยากใช้น้ำหอมกุหลาบ อ่ะ แต่ไม่ได้แบบอยากกุหลาบจ๋านะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญดวนบอกเลยว่าเขาแพงที่สุดในลายของหลุยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นขวดสีดำ สีดำจะแพงที่สุด จริงๆเขาจะมีอยู่สองรุ่นเนาะ ก็จะมีรุ่นที่เป็นของผู้ชายโดยตรง อันนั้นคืออูฐแบบอูฐเต็มที่เลย อันนั้นดวนยังไม่กล้านำซื้อเข้ามาในร้าน แต่ว่าดวนอยากให้แบบ คืออยากแบบเป็นแนวแบบผู้ชายที่ยังมีความแบบ น่ามอง ไม่ได้แบบเป็นผู้ชายสาย dark มากนะคะ หรือว่าผู้หญิงที่แบบ อยากดูน่าค้นหาก็ใช้กลิ่นนี้ได้นะคะ นี่ ลาซาเบลโรสนะคะ ตัวนี้ดวนแนะนำเลยนะคะ สำหรับดวนอยากขอความคิดเห็นของคุณผู้ชายที่บ้านนะคะ พี่ตา
อืม
พี่ตาชอบกลิ่นไหนที่สุดตั้งแต่ที่แบบ ได้ลองมา
ชอบตัวกลาง
ตัวกลางตัวนี้
เมทิโอเล่เออ
อ่า ทำไมถึงชอบตัวนี้
กลิ่นมันสดชื่นสะอาด
เห็นไหม กลิ่นสดชื่นสะอาด ดวนบอกเลยว่า คือโดยปกติผู้ชายในเมืองไทยเนาะ ชอบกลิ่นประมาณนี้ ถึงบอกแล้วว่ามัน blend กลิ่นระหว่าง เอ่อ Chanel Bleu กับตัว Dior Sauvage เข้ามาอยู่รวมกัน แต่ว่ามีความหรูขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากจะใช้แนะนำ เริ่มต้นใช้งานง่ายๆ ตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาที่ตัวอื่นๆ สำหรับใครยังไม่รู้ว่าจะซื้อหลุยได้ที่ไหนนะคะ ร้านดวนเลยค่ะ ดวนมีแบ่งขายใส่หลอดนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนได้ลองก่อนตัดสินใจซื้อขวดใหญ่นะคะ หรือถ้าอยากซื้อผ่อนนะคะ ผ่อนที่ช็อปไม่ได้ มาผ่อนที่ดวนได้ สอบถามกันได้นะคะ ที่ร้านมีโปรโมชั่นผ่อนชำระด้วยนะคะ ใครสนใจตัวไหนของหลุยทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวดวนจะสรรหาว่าดวนจะเอาอะไรมา review ต่อเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ